สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูผัดเต้าหู้เจเนาะพี่น้อง ก็สิมีเต้าหู้ขาว ใส่แครอท แล้วก็มีเห็ดหอม ขึ้นฉ่าย ใส่เห็ดไปอีกจักหน่อยหนึ่ง เครื่องปรุงก็สิมีแค่ซีอิ๊วหวาน เอาบ่แม่น ซีอิ๊วขาว บักน้ำตาล ทีนี้เราก็สิตั้งกระทะ เติมน้ำมันไปจักหลายจักหน่อยหนึ่ง เพื่อสิมาทอดเต้าหู้ พอน้ำมันร้อนจัดๆ เราลงเต้าหู้ลงไปเลยตอนนี้ ทอดไปเรื่อยๆ เราก็ระวังแล้วมันสิแตก เราก็ต้องเฮ็ดเบาๆ เคลียร์ๆ ให้มันแตกออกจากกัน เต้าหู้มันต้องใช้เวลาในการทอด เพราะว่ามันนิ่ม มันทอดยากจักหน่อยหนึ่ง ถ้าไปผัดเลยมันจั่งสิบ่แซ่บ มันบ่หอม เราต้องเอามาทอดให้มันกรอบทั้งสองด้านก่อน ให้มันเหลือง บ่ถึงกับว่ากรอบ ให้มันเหลือง ให้สีมันงาม ทีนี้เราก็กลับด้าน ค่อยๆ กลับ อย่าให้มันแตก เพราะว่ามันเป็นเต้าหู้นิ่ม มันสิเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยหนึ่งในการทอด ต้องระวังในการทอด อย่าให้มันแตก ถ้ามันแตกแล้วสีมัน เวลาเราไปเฮ็ดแล้วมันสิบ่เป็นโตไผโตมัน ตอนนี้มันก็เริ่มได้ที่แล้ว เราก็สิตักออก พักไว้ก่อน ตักขึ้นให้หมดเลยทีนี้ พักเต้าหู้ไว้ก่อน ทีนี้เราก็ลงน้ำมันไปหน่อยหนึ่ง ให้น้ำมันมันร้อนจักนิดหนึ่ง เริ่มร้อนแล้วเราก็จั่งเอาเห็ดหอมลงไปเจียวให้มันหอมหอม เมนูนี้มันจะต้องการความหอมเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้ใส่เนื้อสัตว์ มันก็สิมีแค่เห็ดหอมกับ ตอนนี้เราก็ลงไชโป้ลงไปผัดรวมกัน ไชโป้ก็สิเฮ็ดให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาอีก นี่เราก็ลงเครื่องไปเลย ไปผัดรวมกัน มันบ่มีหยังยุ่งยากดอก เพราะว่ามันเป็นเมนูง่ายๆ กินแต่ผัก เต้าหู้ก็กินเพื่อสุขภาพเนาะ เมนูมื้อนี้ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำตาล ปรุงเครื่อง ใส่น้ำตาลไปนำกับน้ำซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปจักหน่อยหนึ่งก่อน พริกไทยโรยไปเลย เพื่อรสชาติ เพื่อกลิ่นหอม ทีนี้เราก็เอาเต้าหู้ลงไปเคี่ยว เพื่อว่าให้มันน้ำ ให้มันเข้าไปในเต้าหู้ ให้เครื่องมันเข้าไปในเต้าหู้ สักพักหนึ่งเราก็แต่งสีสันมันแหน่จักหน่อยหนึ่ง ใส่ซีอิ๊วดำลงไป เป็นจั่งใด สีสันเริ่มสิน่ากินแล้วเนาะ ทีนี้เราก็สิลองชิมน้ำมันเบิ่งว่ามันโอเคบ่ ถ้าบ่โอเคเราก็จั่งปรุงใหม่อีกจักหน่อยหนึ่ง ทีนี้เราก็มันบ่ได้ที่ เราก็ใส่ซีอิ๊วลงไปอีกจักหน่อยหนึ่ง น้ำตาล กับพริกไทยอีกจักหน่อยหนึ่ง เพราะมันบ่มีเนื้อเนาะ มันก็เลยต้องใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยลงไปก่อน เพราะว่าย้านมันเค็ม ทีนี้เราก็ลงขึ้นฉ่ายไปอันดับสุดท้าย เป็นจั่งใดพี่น้อง ง่ายบ่เมนูนี้ เมนูเพื่อสุขภาพ มีแต่ผักกับโปรตีน ทีนี้เราก็ตักเสิร์ฟ ตักใส่จานเพื่อเสิร์ฟเลย เป็นจั่งใดพี่น้อง เมนูนี้ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไป เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า